ระวังอีเกมมันใส่ผงชูรสอีกได้หลายเด้อระวังเด้อ
มาม่าหม้อไฟนะคะหนึ่งนี่มาม่าหม้อหม้อไฟ ยั่วยั่วยั่วมาก
ใส่ผงชูรสด้วยแม่มันอร่อย
<laughs> มือเบื้องหนาไหมค่ะไปที่นี่หันหนาวเบื้อง <laughs>
เอาให้หนักลืมแผล
อ้าวโห อีเกมอีโบอิงมันบอกว่ามันอยากมีอะไรกับเกย์
เกมมันเคยมาเหยียดแต่ตูดแม่เลย
ก็มีถึงใน
มึงน่ะกูหมายถึงว่าเมื่อมันหาบอกว่าหาหาเกย์ให้หน่อยในอุบลกูเลยว่าอีเกมไง อีเกมว่าไงรับงานไหม
ไม่หรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไม่แข็ง
หาไม่แข็งเห็นหน้าโบอิงแล้วไม่มีอารมณ์ทางเพศ
วิแรงอยู่นะ
<laughs> อู้ยยั่วมากนี่แน่มีการปอกไข่ใส่นี่ไข่ต้มยั่วๆไข่ยางมะตูมแล้วหนึ่ง ครัวเมืองทีบเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ย
แม่ทำอะไรนี่แม่ตอนนี้แม่ทำอะไร
ก็รอแดกไงอีดอก
เอาแม่ไม่ทำช่วยน้องอ่ะ
เอาก็แม่ครัวเขาแม่ครัวจากเมืองทีบ แม่เขาเป็นไอ
อัดอันนั้น
เป็นไอเขาเรียกว่าซังกุงจากห้องเครื่องเมืองทิพย์ซังกุงจากห้องเครื่องเมืองทิพย์เท่านั้นนะจ๊ะ
แม่เดือนหน้าเดือนเดือนนี้อ่ะสิ้นเดือนหนูว่าจะผ่ากล่องเสียงแม่ว่าไหม
ผ่ากองเสียงอะไรลูกคลินิกเขาไม่เปิดเนาะอย่ามาขายโง่
เขาแอบเปิดแม่เขารัดวันละแค่สองเคส
หรอ ถ่ายอะไรอีกแม่
หมดเสร็จแล้วค่ะ
สิกแล้วหรอโอ้ย ยั่ว
ไข่ในตะกร้า ไข่ใครมาสี่ห้าใบ
แย่ขวมนะอีเกมดีๆนะ <laughs>
เออเออเออ
เออนี่นะคะหน้าตาของมาม่าหม้อไฟของเราน่ากินไหมมาม่าหม้อไฟจากเมืองทิพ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  <laughs> เร็วค่ะแม่แม่หญิงลีเร็วๆลูกหิวแล้วเนี่ยมาม่าหม้อไฟเท่านั้นนะคะ
เอาไหม
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง มาม่าหม้อไฟจากเมืองทิพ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  เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า ได้ได้มากเหมือนต้มข่าไก่เลย เหมือนต้มไข่กะทิก่าเลย ทำไมอะไรแม่
อะไรนะคะ
คุยกับดาวโบอิงอยู่นะคะ ดาวโบอิงจากจากเมืองทิพย์น้องโบอิงเป็นอะไรยังไงบ้างไหนสัมภาษณ์สิ
อะไรนะคะ สบายดีค่ะ
เสียใจเรื่อง
ก็ ตอนนี้เมืองทิพย์ห้ามรับประทานอาหารนะคะ ให้ซื้อกลับมากินบ้านนะคะ work from home นะคะ
อ๋อ
ไม่ได้กลับอุบลหรอ
กลับจ้า
ไม่กลับแล้ว ผ่ากล่องเสียงหมอไหนหมอ อุบลเหรอ
เอ่อ หมอสุพรค่ะ
อัธพร
หมอสุพร
อ๋อหมอสุพร
หมอออน
อีโบอิงห้ามพูดใส่นีนีนะกูเอาลงใน YouTube นะหยุดพูด
โอเคเดี๋ยวไปพักก่อนก็ได้ค่ะบ๊ายบายนะคะไว้คุยกัน บ๊ายบายเธอไว้คุยกัน
ทำไมอ่ะจะไปไหนแล้วเหรอ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนก็ซื้อข้าวมากินเนี่ย
โอเคโอเคบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย อร่อยไหมคะยาวเกมไหนชิมให้ดูซิยั่วไหม ยั่ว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  ยั่วเร็วๆสิสาวทายได้หนิ
เอออะไร กินมาม่าอยู่นะอืม
กินยังไงกินมาม่ายังไงให้ดูแพง <laughs> เอาแดกเดี๋ยวแล้วพูดซิว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย อาจมีคำบาอาอาจมีคำหยาบอยู่บ้างขอให้เยาวรุ่นทุกคน
อืม Number one.
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน